ข่าวดีความโชคดีในเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะเข้ามาในดวงชะตาของคุณในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกท่านในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจน อนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ บุญสัมพันธ์กันจึงได้พบจึงได้เจอ จึงได้มาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้ แม่หมอเชื่อเช่นนั้นนะ มีบุญสัมพันธ์กันจึงได้เจอกันนะคะ ฟังคลิปนี้เจอคลิปนี้ในช่วงเวลาเท่าไหร่ อยู่จังหวัดใดอยู่ประเทศใดกันบ้างบอกแม่หมอด้วยนะ ถ้าแม่หมอเปิดไพ่ใบใดขึ้นมาให้นะคะ และได้อ่านคำทำนายนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วตรงตรงกับชีวิตตรงกับสถานการณ์ที่คุณเคยเจอเคยเป็น หรือคุณกำลังเป็นอยู่ณเวลานี้ หมายความว่าพลังงานไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะว่าความโชคดีข่าวดีในเรื่องอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะเข้ามาบ้างไพ่ใบแรกที่คุณได้นะ โอ้โหนะคะ The Lover นะคะ มาใบแรกเลยเป็นพลังงานเรื่องของความรักนะคะ ความรักกัลยาณมิตรเจอคนดีๆเข้ามานะคะพลังงาน The Lover นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาทั้งหลายเป็นลูกรักของจักรวาลนะคะ จริงๆนะคะ ต้องบอกว่ารอดพ้นรอดผ่านทุกอย่างมาได้ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยช่วยเหลือหนุนนำและตัวคุณเองก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ในชีวิตของตัวคุณเองด้วยนะคะ The Lover คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ ไม่เอาเปรียบคนอื่น ไพ่ใบนี้เป็นคนที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่เป็นประจำ คิดถึงคนอื่นก่อนเสมอนะคะ บางครั้งเนี่ยขี้สงสารคนน่ะ แม่หมอว่าขี้สงสารนะ แล้วก็ใจดีกับคนอื่น บางครั้งใจดีกับคนอื่นมากจนเกินไป บางคนอาจจะตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาขอให้ได้เจอคู่แท้รักแท้ แม่หมอว่าได้เจอแน่นอนนะคะ หรือบางท่านกำลังจะไปเจรจาสิ่งใดกำลังจะไปเจรจาธุรกิจสิ่งใดกับใครนะคะ หรือทำธุรกรรมเรื่องใดอยู่ จะมีความสำเร็จราบรื่น มีกัลยาณมิตร มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูเมตตาช่วยเหลือ มีบริวารที่คอยสนับสนุนนะคะ ในดวงชะตาของคุณนะ ไพ่ The Lover มาใบแรกเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ของความรัก เป็นไพ่ของความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราสบายใจกับสถานการณ์ที่เรากำลังจะได้เจอนะไพ่ใบที่สอง โอ้โห ไพ่บ้านนะคะ ใครอยากจะสร้างบ้าน ใครกำลังคิดวาดหวังว่าอยากจะสร้างบ้าน อยากจะได้บ้านใหม่ อยากจะลงหลักปักฐานนะคะ หรือบางคนอยากจะย้ายถิ่นฐาน หรือการขายบ้านขายที่ดิน อสังหานะคะ ต่างๆ การทำธุรกรรมนะคะ มีโอกาสที่คุณจะสำเร็จนะ ถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่า ใครเคยนัดคุณแล้วผิดนัดนะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่แบบเออนัดแล้วนัดอีกก็ไม่เห็นจะได้สักทีนะคะ พลังงานของคนที่บางทีเรารู้สึกว่าเวลาเข้ามาบ้านเราเนี่ยนะคะ เราต้อนรับเป็นอย่างดี เราช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ แต่เวลาเราไปบ้านเขานี่เหมือนเขาไม่อยู่บ้าน <laughs> เปรียบเทียบให้ฟังนะ เหมือนเขาไม่รู้จักเราอะไรเงี้ยนะคะ พลังงานไพ่ใบนี้นะแม่หมอต้องบอกว่า คุณจะเจอคนที่ เหมือนกับว่าเห็นอกเห็นใจคุณในหลายๆเรื่อง เจอเรื่องดีๆ ก่อนที่คุณจะเจอเรื่องดีๆ เหมือนคุณเจอคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณมาก่อนนะคะ ถ้าคุณปลดปล่อยคนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตเหมือน เหมือนเราเอาของที่ไม่จำเป็นของที่มันไม่ได้ใช้อยู่ในบ้านในเรือนของเราออกไปอะนะคะ เราจะได้สิ่งใหม่เข้ามา เหมือนเราจะมีพื้นที่ใหม่ในการที่เราจะนำสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในดวงชะตาเข้ามาในบ้านเรา ไพ่ไพ่บอกแบบนี้นะ พลังงานของการคนที่จะได้ลงหลักปักฐานการย้ายถิ่นย้ายฐานย้ายบ้านย้ายช่องย้ายที่ทำงานต่างๆ หรือการได้รับตำแหน่งที่มันดูแบบมีรายได้มากขึ้นมั่นคงมากขึ้นได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ข่าวดีของคุณคือการที่คุณจะได้มีความมั่นคงในชีวิต มีบ้านเป็นของตัวเอง บ้านเป็นของตัวเองเนี่ยหมายความว่ารายได้ที่คุณคาดหวัง งานที่คุณอยากได้ ธุรกิจที่คุณคิดไว้ที่คุณจะสร้างจะทำคุณจะได้ทำนะคะมาดูกันต่อนะ พลังงาน โอ้โห ข่าวดีความโชคดีคุณจะได้โชคได้ทรัพย์นะคะ พลังงานเก้าถ้วยนะคะ ดูดูพลังงานใบนี้นะ อ้วนท้วนสมบูรณ์แม่หมอต้องปิดปิดพุงไว้เลยนะคะ <laughs> อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ กองมหาสมบัติคุณเห็นไหมคะ กองมหาสมบัติอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะ จะมีโชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่เข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิดนะ ข่าวดีของคุณคือไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคือ ถ้าเปรียบเทียบนะเหมือนแบบ มีกินมีใช้ ไม่ขาดนะคะ ไม่ขาดนะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไพ่ใบนี้นะคะ ถ้ามีโชคก็จะเป็นโชคใหญ่นะ ข่าวดีของคุณคือคุณจะมีโชคมีทรัพย์นะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะ ไพ่ใบที่สี่ที่คุณได้ในวันนี้ พลังงานเด็กถ้วย คือแม่หมอขยายไพ่ให้ฟังนะว่า พลังงานของคนที่ได้ไพ่ถ้วยเก้าถ้วยเด็กถ้วยอ่ะแล้วก็ได้ The Lover สี่ไม้เนี่ย คือบางทีเราเป็นคนที่ บางครั้งเราต้องจัดการดูแลอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยตัวเราเอง คือถ้าถ้าลำพังเพียงแค่ตัวเราเราก็ไม่ ไม่ได้หนักอกหนักใจหรอก บางคนเนี่ยคิดถึงอนาคตของคนในครอบครัว มีลูกเนี่ยเห็นไหมคะ มีเด็กไพ่เด็กขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของลูก เรื่องของบริวาร เรื่องของคนที่เราอยู่ด้วย เหมือนเราอยากจะช่วยเหลือเขา เหมือนเราอยากจะดูแลเขานะคะ เหมือนเราอยากจะมีมากพอที่เราจะ ให้เขาได้ได้สบาย ให้เขาได้อุดมสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าเราจะแบบเออไม่ได้ไม่ได้มีมากเท่าไหร่ พออยู่พอกินเราก็พอใจแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับนะ ถ้าคุณคาดหวังไว้แบบนี้ คุณจะได้รับนะคะ คุณได้ตั้งจิตไว้แบบนี้ไหม บอกแม่หมอด้วยนะนะคะ เห็นไหมจริงๆด้วยค่ะ ไพ่มาสนับสนุนซึ่งกันและกัน คุณเห็นไหมคะ ไพ่เด็กถ้วยแล้วก็มาเป็นไพ่ของเด็กน้อยสองคนนี้นะคะ อยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัว ไพ่ของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในครอบครัว พลังงานสิบถ้วยเป็นพลังงานที่แม่หมอต้องบอกว่า คิดถึงคนอื่น คิดถึงครอบครัว ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะมากๆ และรู้สึกว่าก็มีเส้นทางที่ตัวเองอยากจะไป แต่ว่าขอให้คนที่อยู่ข้างหลัง ขอให้คนที่เรารักสุขสบายก่อน อืมนะคะ เหมือนเราอยากจะสร้างอยากจะทำสิ่งใด บางคนเนี่ยนะคะ คิดไว้แล้วนะคะ ขอให้มีโชคใหญ่เข้ามาเนี่ยโชคเก้า เก้าถ้วยเป็นไพ่โชค สิบถ้วยเป็นไพ่โชค ถ้ามีโชคใหญ่เข้ามานะ อยากจะเป็นเจ้าภาพเนี่ย คุณเห็นไหมคะ เหมือนเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพงานกุศลต่างๆ เป็นเจ้าภาพในการสร้างกุศลต่างๆ คุณได้ทำแน่ๆ แม่หมอเชื่อเลย ถ้าไพ่ใบใบนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นพลังงานแบบนี้ มันเหมือนกับว่า พลังงานวันนี้นะ เป็นพลังงานของคนที่นึกถึงเรื่องในครอบครัวซะเยอะมากๆนะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณน่ะเหนื่อยมาทั้งชีวิตเลยนะ ผิดหวังกับอะไรมาหลายๆอย่างเลย อยากจะเจอ อยากจะเจอคนรักที่ดี อยากจะเจอคนที่เป็นคู่แท้รักแท้คู่บุญคู่บารมี มาช่วยสนับสนุนหนุนนำดวงชะตานะคะ เหมือนอยากจะเจอคนที่อยู่แล้วสุขกายสบายใจสงบจิตสงบใจไปด้วยกันนะคะ เจอกัลยาณมิตรคนที่ศีลเสมอกัน บางท่านอธิษฐานจิตไว้ในเรื่องนี้ บางท่านอธิษฐานจิตไว้ในเรื่องของครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข แม่หมอไม่ไม่รู้ไม่ทราบว่าว่าว่าแต่ละคนอธิษฐานเรื่องอะไร แต่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว การลงหลักปักฐาน การที่ การที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ ไพ่ใบที่หกที่คุณได้นะ ข่าวดีเรื่องอะไรอีกนะคะ อืม คุณเห็นไหมว่าไพ่ใบนี้นะ การเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้ศิลปะใหม่ๆนะคะ ศิลปะการเรียนการฝึกฝนสิ่งต่างๆที่คุณเหมือนกำลังจะเริ่ม บางคนอาจจะอยากไปเรียนรู้ ฝึกฝนการงานบางอย่างนะคะ บางสิ่งเพื่อต่อยอดชีวิตของตัวเองเพิ่มขึ้น ขยับขยายงานของตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ บางครั้งอาจจะกำลังเรียนรู้หรือศึกษาอยู่ในเส้นทางของการปฏิบัติ เพราะว่าไพ่ High Priestess เนี่ยจะเป็นเรื่องของของเก่าของเดิม เส้นทางของการตื่นรู้นะคะ เส้นทางของการเข้าสู่การวิมุตติหลุดพ้นต่างๆ การที่คุณฟังเทศน์ฟังธรรมเปิดบทสวดมนต์เป็นประจำที่บ้านที่ที่เรือนที่ช่องคุณนะ มันเหมือนกับว่าที่ที่บ้านช่องเรือนชานของคุณนะคะ แม่หมอต้องบอกว่า เสียงที่คุณสวดมนต์ธรรมะที่คุณเปิดเทวดาท่านอนุโมทนากับคุณตลอดนะคือเทวดารักษาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาของคุณตลอดนะคะเท่าที่เห็นขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาดีมากๆเป็น พลังงานของคนที่มี บรรพบุรุษนะคะบรรพบุรุษเก่าแก่ดูแลรักษาดวงชะตาอยู่แล้วก็มีพลังงานเรื่องขององค์เทพต่างๆองค์ครูบาอาจารย์นะคะองค์ครูบาอาจารย์ต่างๆปกปักรักษาดวงชะตาอย่างแน่นอนไพ่ใบที่เจ็ดที่คุณได้โอ้โหนะคะ ไพ่แปดเหรียญขึ้นมานะคะข่าวดีของคุณในเรื่องการเงินที่คุณรอคอยนะคะ ดูนะว่าพลังงานไพ่ตรงนี้นะคะถือค้อนไว้เนี่ยนะคะ <laughs> จะไปทุบหัวใครไม่ใช่นะคือหมายถึงว่าพลังงานไพ่ใบนี้สื่อมาในเรื่องของการที่เหมือนเราเนี่ยกำลังขยันทำงานนะคะหาเงินนะคะแล้วบางทีเนี่ยนะมันเหมือนกับว่าความขยันของเราเนี่ยมันก็ มันก็ก่อเกิดผลให้กับดวงชะตาของเราเป็นแน่แท้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยได้มามันก็จ่ายไปได้มามันก็จ่ายออกอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้นะต้องบอกว่าคุณจะมีเงินก้อนใหญ่นะคะคุณจะมีเงินก้อนใหญ่มาให้คุณได้ใช้ได้จ่ายมาให้คุณได้เคลียร์บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่คุณกำลังตั้งจิตตั้งใจเห็นไหมคะว่ากำลังจะทุบค้อนลงแล้วนะ <laughs> อย่าไปทุบใครนะคะต้องบอกว่าอย่าไปทุบใครนะแม่หมอจะบอกแบบนี้นะว่า บางครั้งเนี่ยชีวิตเราอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์ใครหรือไปแคร์คำพูดใครมากจนเกินไปถ้าคำพูดเขาหรือถ้าคนคนนั้นเขาไม่ได้มาช่วยอะไรเราเลยนะคะต่อให้วันนี้นะเราจะรู้สึกว่าเออเราผิดพลาดเราทำอะไรไปแล้วมันไม่ มันมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้สำเร็จอย่างที่เราคาดคิดคาดหวังแต่ใครจะไปรู้ว่าพรุ่งนี้มันจะไม่สำเร็จถูกไหมพรุ่งนี้มันอาจจะสำเร็จมันอาจจะเกิดขึ้นอาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาพรุ่งนี้มันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ใครจะมาดูถูกเราใครจะมาซ้ำเติมเราใครจะมาคิดไม่ดีกับเราใครจะมา ขัดขวางเส้นทางของการที่เราจะเดินไปก็ช่างแต่เราอย่าดูถูกตัวเราเองเด็ดขาดเราอย่าซ้ำเติมตัวเราเองเป็นอันขาดนะคะเพราะฉะนั้นใครมันไม่โอเคมันไม่ดีกับเรามันไม่ชอบเราก็ทุบมันเลยค่ะ <laughs> นะ ทุบทุบในใจนะอย่าไปทุบเขาจริงนะคะมาดูไพ่ใบที่แปดนะคะ โอ้โหนะคะไพ่หกถ้วยบุญเก่าบุญเดิมคุณเห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยื่น เหมือนยื่นเงินเนาะเหมือนยื่นทรัพย์หรือยื่นอะไรสักอย่างให้นะคะที่เป็นที่เป็นทรัพย์เก่าทรัพย์เดิมเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่พลังงานของการที่ เหมือนเราเนี่ยนะเปรียบเทียบนะ เหมือนอย่างถ้าถ้าแม่หมอ เอ่ออยากจะช่วยเหลือใครนะคะ สมมุตินะสมมุติให้ฟังนะคะถ้าแม่หมออยากจะช่วยเหลือใครมีความเมตตากับใครก็จะเรียกชื่อคนนั้นนะคะให้เข้ามารับให้เข้ามา เหมือนได้เปิดทรัพย์ให้ ได้เปิดโชคให้ ได้เปิดสิ่งดีๆให้ ได้เปิดทางให้ เหมือนก็จะได้ยิน ได้ยินเรา เราจะได้ยินนะคะ ท่านเรียกขานชื่อเรานะ ขอให้เราได้ยินเช่นนั้นนะ ขอให้มีรายชื่อของเราอยู่ในสมุดหน้าบัญชีนะคะ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาทั้งหลาย ที่ท่านจะเรียกให้เราไปรับโชครับทรัพย์นะคะ พลังงานของช่วงนี้ถ้าเกิดเราฝันอะไรนะคะ ฝันเห็นช้าง ฝันเห็นปลา ฝันว่าตัวเองได้แบบแก้วแหวนเงินทอง หรือว่าได้สร้อยได้ ได้บุตรได้ลูกอย่างเงี้ยนะ แม่หมอว่ามีโอกาสนะคะ หรือฝันเห็นครูรุครูบาอาจารย์ ฝัน เหมือนฝันว่ามีใครเอาเอาอะไรมาให้เนี่ย แม่หมอว่าเหมือนท่านกำลังมาเปิดทาง แม่หมอไม่รู้นะ <laughs> ว่ามีใครฝันอะไรแบบนั้นไหมนะคะ ในช่วงนี้นะ เราจะได้รับการเปิดทางเปิดโชคเปิดทรัพย์ เหมือนบุญเก่าบุญเดิมที่เราเคยสร้าง เหมือนท่านจะนำมาส่งนำมาให้ที่หน้าบ้าน ท่านไม่ต้องไปบอกท่านหรอกว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ ท่านรู้นะคะ ท่านรู้เลยนะคะ ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ ท่านจะมาถูกบ้าน มาถูกคน มาถูกชื่อแน่นอนนะคะ ใบที่เก้านะคะ เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ King of Cup นะคะ พลังงานองค์ปู่นะคะ เห็นไหมเนี่ยองค์ปู่ท่านเมตตามากเลยนะ และแม่หมอต้องบอกว่าสัญญาณข่าวดีความโชคดีนะ ถ้าช่วงนี้คุณเห็นเลขเบิ้ลเลขตองบ่อยๆ ถ้าช่วงนี้คุณเดินไปไหนแล้ว อุ้ยอยู่ดูอยู่ๆคุณเก็บเหรียญได้เก็บแบงค์ได้เฉยเลย อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ นะ เหมือนบังเอิญไปเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณเหมือน เอ๊ะ ฉันเหมือนเคยเจอสิ่งนี้มาแล้วนะ เหมือนเห็นเลขเลขรถแบบเลขนี้ อุ้ยเลขรถเลขนี้หรือเลขนี้มันตรงกับเลขท้ายบัตรฉันเลยนะ คือถ้าคุณเห็นเลขอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับคุณ หรือเลขเบิ้ลเลขต่อ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าสัญลักษณ์สัญญาณนั้นน่ะ เป็นสัญญาณของข่าวดี เป็นสัญญาณของความโชคดีในดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะคะ หรือบางทีนะ สัญญาณความโชคดีมันอาจจะมากับเรื่องที่มันไม่ดี อ่าในร้ายมีดี ในในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งมันอาจจะมา มันอาจจะเกิดความเจ็บป่วยมาก่อนนะ อยู่ดีๆคนในบ้านก็ป่วย อยู่ดีๆอ่ะเอาเราก็แบบโอ้ปวดท้อง เราก็แบบโอ๊ยปวดหัว โอ๊ยปวดหลัง หรืออยู่ดีๆก็มีแบบให้ให้มีให้มีเหตุต้องเลือดตกยางออก อย่างเงี้ย หรือมีเหตุอยู่ดีๆต้องเสียเงินอย่างเงี้ย สัญญาณเหล่านี้เป็นสัญญาณที่ คุณกำลังจะมีข่าวดี มีโชคดีที่ใหญ่กว่าเดิม ถ้าเสียทรัพย์ไปแค่ไหนคุณจะได้กลับคืนมาเป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่า เชื่อแม่หมอนะ ถ้าไม่เชื่อแม่หมอก็รอดูได้เลย <laughs> นะคะ แม่หมอก็จะรอฟังข่าวดีจากทุกท่านนะ ถ้าคุณเข้ามาฟังแล้วแบบหลายๆอย่างเป็นดวงชะตาของคุณ คิดว่าแบบเออมันตรงกับคุณนะ เอาลักษณะนิสัยที่แม่หมอเห็นนะ ลักษณะนิสัยอ่ะบางทีคือแบบไม่ไปต่อล้อต่อเถียงกับใครมาก ไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดกับใครมากหรอกนะคะ บางครั้งนะ ถ้ามีคนมายืมเงินเรา เราอายที่จะไปทวงเขาด้วยซ้ำ เบื่อที่จะไปทวงเขา คือเราเนี่ยอายแทนนะคะ คือเราเป็นคนไม่เอาเปรียบคนน่ะ เราเป็นคนที่ไม่ไม่ไปว่าร้ายให้ใครก่อน ไม่ไปนินทาใครก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ที่เห็นขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีนิสัยจิตใจ สภาวะจิตของเราอยู่ในพลังงานบุญแบบนี้แม่หมอเชื่อว่านี่คือดวงของคุณนะ แล้วก็พลังงานของคนที่อาจจะเคยผิดหวังกับคนมาเยอะๆนะคะ ไพ่ใบที่สิบแล้วนะ สิบนะคะ สิบดาบเลย โอ้โห เนี่ย นอนจมเลยนะคะ นอนจมเลยนะคะ เงยหน้าขึ้นมานะคะ มันจบสิ้นแล้วแหละนะคะเงยหน้าขึ้นมาท้าทายกับชีวิตของตัวเองให้ได้นะคะ ต่อให้วันนี้มันจะเจ็บ มันจะช้ำ มันจะเสียใจ หรือมันเจ็บปวด เจ็บป่วยแค่ไหนนะ แม่หมอว่ามันจะฟื้นฟูได้ ดวงชะตากำลังจะฟื้นฟูขึ้นมานะคะ แม่หมอใส่เสื้อแขนยาว อากาศเย็นมากเลยค่ะนะคะ ใบที่สิบเอ็ดนะคะ ห้าดาบ เอาชนะได้ทุกอุปสรรค ลอยตัวอยู่เหนือปัญหานะคะ โนสนโนแคร์ นะ เลิกสนเลิกแคร์กับคนอื่นให้มันน้อยลงนะคะ อย่าไปแคร์กับใครมากนะคะ บางครั้ง บางครั้งเนี่ยนะ เจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของคนใกล้ตัวด้วยนะ ต้องบอกว่าบางครั้งเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอจะบอกว่าให้ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา เพราะบางครั้งการที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในปัญหาบางครั้งก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ นะคะ หรือบางทีไปพูดถึงมันบ่อยๆ มันก็ไม่ได้ช่วยหาทางออกได้ เพราะฉะนั้นเรามีความสามารถจะจัดการกับปัญหาได้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของวันนี้ได้ไพ่อะไร หลุดพ้นผ่านพ้น หลุดพ้นผ่านพ้นวาระกรรมวิบากกรรม คุณเห็นไหมคะ เหมือนฟื้นขึ้นมารับคำประกาศจากเบื้องบน เบื้องบนออกมาประกาศแล้วนะคะ ประกาศรายชื่อของคนที่จะพ้นผ่านวิบากกรรม คุณคือหนึ่งในรายชื่อนั้น ไม่ว่าจะเป็นคุณอะไรนะ ก็ตามแต่นะคะ นะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าชื่อคุณเนี่ยอยู่ในรายชื่อของการที่ท่านจะประกาศว่าคุณผ่านพ้นแล้วนะคะ ว่าคุณผ่านบททดสอบแล้ว เหมือนคุณได้ไปเห็นประกาศรายชื่อว่าคุณสอบผ่านน่ะ แล้วคุณก็ไปหาหาหามีชื่อคุณไหมอ่ะนะคะ มีแน่นอนไพ่ของการผ่านพ้นประกาศผ่านพ้นวิบากกรรมวาระกรรมถึงเวลาแล้วนะคะ ข่าวดีความโชคดีของคุณคือ ถ้าคุณเจออะไรหนักๆมา สิ่งนั้นเป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกว่าคุณกำลังผ่านแล้วนะ พ้นแล้วนะ เจอมาหนักเท่านี้มันมันสุดแล้วแหละ มันพอแล้วแหละนะคะ แล้วถ้าคุณสามารถที่จะตั้งสภาวะจิตของคุณให้มีสติรับมือกับมันได้ คุณตอบตัวเองนะ ไม่ต้องตอบแม่หมอ คุณตอบตัวเองเลยว่าคุณน่ะรู้ตัวว่าสภาวะจิตของคุณเป็นแบบไหนตอนนี้ คุณต้องรู้ตัวเลยนะว่าคุณสามารถจะตั้งรับกับมันได้ไหม สภาวะจิตของคุณเป็นเช่นไรณเวลานี้ มันเป็น มันเป็นพลังงานแบบไหน มันรู้สึกว่ามันเหมือนจะไหวไหม ถ้าคุณบอกว่าไหวแน่นอนแม่หมอ โอ้แค่นี้สบายมาก เจอมาเท่าไหร่ก็ไม่ไม่รู้แล้วในภพชาตินี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผ่าน คุณผ่านแน่ๆ ภายใต้สำรับ สัญญาณข่าวดีโชคดีเห็นไหมเหมือนที่แม่หมอบอกเลยนะคะ เห็นไพ่ใบนี้หลายครั้งเหมือนกันนะในช่วงนี้นะคะ The Tower นะคะ The Tower คือแบบเหมือนฟ้าฟาดลงมานะ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด ไม่คาดคิดว่าจะเจอแบบนี้ อาจจะเสียเงินเสียทองแบบไม่คาดคิดหรือว่าเราประมาทพลาดพลั้งอะไรไปหรือบางคนนะคะ มีเกณฑ์จะได้ก่อสร้างอะไรบางอย่าง เพราะว่าเป็นไพ่ของการที่เหมือนอะไรพังลงไป แล้วก็ต้องซ่อมต้องแซมต้องสร้างใหม่ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ พลังงานของการที่บางคนอาจจะเจอเหตุการณ์ที่เหมือนที่แม่หมอบอกแหละว่า บางครั้งมันเหมือนแบบเราตั้งตัวไม่ทัน เราตั้งรับไม่ทัน เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณข่าวดีอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังจะมีโชคดีเข้ามา คุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามา พลังงานของการเงินที่กำลังจะเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะ พลังงานของโชค โชคเปิดทรัพย์เปิด คือถ้าคุณเคยเจอสภาวะสถานการณ์ที่แม่หมอพูดมาเนี่ยนะ แม่หมอเชื่อว่าวันเนี้ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาเปิดทางให้ ประกาศรายชื่อว่าคุณสอบผ่าน ขอให้คุณเชื่อว่ามีรายชื่อของคุณอยู่ในสภาวะจิตที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา และทำในสิ่งที่คุณต้องทำณเวลานี้วันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่านี่คือพลังงานดวงชะตาของคุณ ขอให้คุณน้อมรับคำทำนายนี้ไว้ได้เลยนะคะ